สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมา Preview Jinhsi ตัวละครใหม่ตัวแรกที่อัปเดตเข้ามาใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งหากใครนะครับที่สนใจอยากเล่นตัวละครนี้แล้วอยากจะรู้ว่าลักษณะการ build เนี่ยควรที่จะต้องทำอะไร เน้นในส่วนของตรงไหนบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ทุกคนผม MARK BREAKER เองนะ สงสัยจังเวลาที่เพื่อนๆเล่นเกม Wuthering Waves และอยากจะเติม Lunite บัตรรายเดือนหรือ Battle Pass เติมที่ไหนกันครับ ถ้ายังไม่มีร้านประจำ ผมแนะนำเป็น Elastic Shop ร้านที่ลดค่าเติมลงได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยไร้การ refund อย่างแน่นอน สนใจใช้บริการได้ทั้ง สอง ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า ไลน์ at Elastic Shop มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ โดยสำหรับ Jinhsi นั้นเป็นตัวละคร limited ในระดับ ห้า ดาวที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายแบบ Spectro Damage ครับ ถึงแม้ว่าจะถืออาวุธประเภท Broad Blade แต่ว่าก็ไม่ได้มีระยะในการโจมตีแบบประชิดซะทีเดียวนะครับ เรียกง่ายๆว่าอาจจะอยู่ในระดับ Mid Range ที่ไม่ได้ใกล้แล้วก็ไม่ได้ไกลมาก ซึ่งถึงแม้ว่าในปัจจุบันตัวละครในระดับ ห้า ดาวที่ถืออาวุธประเภท Broad Blade เหมือนกันเนี่ยจะมีอยู่แล้วถึง สอง ตัว นั่นก็คือคาโชแล้วก็จีเหยียน แต่ว่าลักษณะการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างไม่ทับลายกันอย่างแน่นอน เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือส่วนของ Priority Substat นั่นเอง เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกครับที่ค่อนข้างสำคัญเลย นั่นก็คือค่า Critical Rate แล้วก็ Critical Damage ด้วยความที่ Jinhsi นั้นดูจะเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาให้เป็นตัว Main ดี พี เอส ดังนั้นทั้งสองค่านี้เนี่ยจึงเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของ Resonance Skill แล้วก็ Basic Attack ครับ สองส่วนนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นส่วนที่ทำ damage ได้ดีที่สุดสำหรับ Jinhsi เลยก็ว่าได้ ส่วน Third Priority Substat นั้นก็จะเป็นในส่วนของ Resonance Liberation กับ Spectro Damage นั่นเอง แน่นอนครับว่าในส่วนของ Healing Bonus นั้นไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต ส่วน stat เพิ่มเติมอื่นๆนะครับที่สามารถหามาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในส่วนของ Base เอ ที เค ทั้งแบบหน่วยแล้วก็แบบเปอร์เซ็นต์รวมไปถึง Heavy Attack ถ้ามีติดมาสักหน่อยเนี่ยก็สามารถเอามาใช้งานร่วมกันได้ครับ เอาละครับทีนี้หลังจากที่เราเนี่ยได้รู้ stat ที่สำคัญสำหรับ Jinhsi แล้ว เราก็มาจัดเซต Echo ให้ตรงกับความสามารถกันครับ เริ่มต้นกันที่ Echo Set เนี่ยส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่า สอง เซตที่เหมาะสำหรับ Jinhsi มากๆ นั่นก็คือ Lingering June กับ Celestial Light ครับโดยสำหรับ Lingering June นั้นก็จะมีความโดดเด่นในการเพิ่ม Base เอ ที เค อีกทั้งเนี่ยครับหากเราสามารถใส่ได้จนครบ ห้า ชิ้นจนเกิดเป็น เอฟเฟกต์เซตที่สองนะครับเมื่อเข้าสู่สถานะต่อสู้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม Base เอ ที เค ขึ้นมาเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาที สามารถสะสมได้สูงสุดเป็นจำนวนถึง สี่ ขั้นด้วยกันครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะทำให้ตัว Outro Skill นั้นสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งเซตอย่าง Celestial Rite เองเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มีความสามารถในการเพิ่ม Spectro Damage หรือว่า Damage ธาตุแสงนะครับ อีกทั้งหากเราทำการใส่ Echo จนครบ ห้า ชิ้น จนเกิดเป็น Effect เซตที่ สอง นะครับ เมื่อ Intro Skill ทำงานก็จะช่วยเพิ่ม Damage ธาตุ Spectro เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นไปอีกเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงระยะเวลา สิบห้า วินาที ทีนี้นะครับเรามาดู Echo Cost สี่ ที่น่าสนใจมีอยู่ด้วยกัน สาม ชิ้นครับ ชิ้นแรกเนี่ยเป็น Echo ใหม่ล่าสุดเลย ผมขออนุญาตเรียกเป็น Echo มังกรกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าชื่อจริงๆเนี่ยควรที่จะต้องออกเสียงว่าอะไร โดยสำหรับความสามารถเนี่ยหลักๆจะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นวงกว้างได้ครั้งละหลายๆเป้าหมายด้วยกันครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความสามารถในการ boost damage ให้กับตัวละครแบบตรงๆ แต่ด้วยความที่มีความสามารถในการทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องด้วย Spectro Damage ซึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยใช้งานจริงนะครับ แต่ส่วนตัวก็คิดว่าภาพรวม damage ของทีมเนี่ยน่าจะดีที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นะครับหากใครที่อยากได้เป็น Echo ที่มีความสามารถในการ boost damage ให้กับตัวละครโดยตรง แน่นอนเลยครับว่า Morning Axe เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะนอกจากจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายแล้ว ก็ยังสามารถที่จะมอบ buff ที่ช่วยเพิ่ม damage ธาตุ Spectro กับ Resonance Liberation เนี่ยให้รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่สุดท้ายเลยหากใครที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือก Echo ชิ้นไหนดี เพราะว่าอย่างมังกรเนี่ยก็มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง Morning Axe ก็มีความสามารถในการที่จะ boost damage ให้กับตัวละคร จริงๆเรามี Echo ที่มีทั้งสองความสามารถนี้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เด่นไปในทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ นั่นก็คือ Mechabomination นั่นเอง เป็น Echo ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่ก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับตัวละครได้ด้วยการเพิ่ม base เอ ที เค แน่นอนครับว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยก็อาจจะสู้ Echo มังกรไม่ได้ รวมไปถึงในเรื่องของการ boost damage เนี่ยก็น่าจะสู้ Morning Axe ไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีทั้งสองความสามารถให้เราใช้งานครับ จบในส่วนของ Echo ไปกันแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างครับ โดยอาวุธที่เหมาะสำหรับ Jinhsi เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่ามีอยู่ สาม ชิ้นด้วยกันครับ เริ่มต้นกันที่อาวุธในระดับ สี่ ดาวกันก่อน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะหมดงบไปกับการเปิดหา Jinhsi ก็เลยอาจจะมีงบไม่เพียงพอที่จะเปิดหาอาวุธเฉพาะนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ชิ้นด้วยกันครับ นั่นก็คือ Autumn Trade กับ Helios Cleaver ครับ เริ่มต้นกันที่ Autumn Trade ครับ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม base เอ ที เค แล้วก็ค่า Critical Rate ก็เลยทำให้ลักษณะการ build ตัวละครของ Jinhsi เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของ Echo นะครับที่อาจจะไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ ก็สามารถที่จะหาค่า Critical Rate เนี่ยได้อย่างน้อยๆที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอน ส่วน Helios นั้นจะเป็นอาวุธที่ช่วยเพิ่ม base เอ ที เค ได้เยอะมากๆครับ ทั้งจากตัว base status เอง แล้วก็ความสามารถเพิ่มเติม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าจะช่วยเพิ่ม base เอ ที เค ได้เยอะมากๆ แต่ว่าเราเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยในเรื่องของการ build ตัวละครในส่วนของการหาค่า Critical Rate แล้วก็ Critical Damage นะครับ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะไม่ได้มีความสามารถในการเพิ่ม สอง ส่วนนี้เลย ส่วนใครนะครับที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อยแน่นอนแหละครับว่าอาวุธเฉพาะของ Jinhsi เนี่ยมันก็จะต้องเป็นอะไรที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ base status ที่ช่วยเพิ่ม base เอ ที เค แล้วก็ค่า Critical Rate เนี่ยแค่ สอง ส่วนนี้ก็กินขาดแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม damage ธาตุและเมื่อ Intro Skill ทำงานนะครับก็ยังจะทำให้ Resonance Skill เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งหากเรานะครับใช้ Resonance Skill ในการสร้างความเสียหาย ก็ยังจะได้รับ buff เพิ่มเติมที่จะทำให้ Resonance Skill ในครั้งถัดไปเนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือส่วนของการจัดทีมนั่นเอง แต่จะขอย้ำสักหน่อยนะครับว่าข้อมูลในส่วนของตรงนี้เนี่ยเกิดจากการวิเคราะห์จากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ยังไม่ได้เกิดจากประสบการณ์การใช้งานจริง เพราะฉะนั้นนะครับเนื้อหาต่อจากนี้เนี่ยก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย เริ่มต้นกันที่ทีมแรกครับที่จะประกอบไปด้วย Jinhsi ที่จะเป็น main ดี พี เอส ตามมาด้วยซานหัวที่เป็นตัว sub ดี พี เอส แล้วก็เถาชีนะครับเป็นตัว support หรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็นวารีนาก็ได้ โดยสำหรับ Jinhsi นั้นลักษณะการสร้างความเสียหายแบบพิเศษส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นจากการที่ใช้ Basic Attack นะครับสร้างความเสียหายตามจำนวนที่กำหนด ดังนั้นนะครับ Basic Attack เนี่ยจึงเป็น damage ส่วนใหญ่ที่ Jinhsi จะต้องใช้ นอกจากนี้นะครับ damage อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาจากตัว Resonance Skill และแน่นอนครับพอ Jinhsi เนี่ยต้องใช้ Basic Attack เป็นส่วนใหญ่ หากเราอยากจะ boost damage ให้ Basic Attack นั้นสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็ต้องจับคู่กับซานหัวครับที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการ boost ในส่วนของ Basic Attack ขึ้นมา นอกจากนี้หากใครที่มีงบเยอะจนสามารถปลด ซี หก ได้ ก็ยังสามารถที่จะช่วยเพิ่ม base เอ ที เค ให้ได้อีกด้วย ส่วนเทาชีนั้นก็จะมีความสามารถในการ boost Resonance Skill ครับ หากใครที่อยากให้ skill ของ Jinhsi เนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ Concerto Energy ของเทาชีเต็มแล้ว ก็สามารถที่จะสวิตช์ข้ามไปที่ Jinhsi ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านซานหัวครับ ทีมต่อมาครับเราจะเปลี่ยนตัว sub ดี พี เอส จากซานหัวเนี่ยมาเป็นหยางหยางครับด้วยความที่มีลักษณะการเล่นที่ง่ายกว่านะครับอีกทั้งก็ยังมีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม Resonance Energy ให้กับ Jinhsi ได้ไวขึ้น นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถเพิ่มเติมหากเราทำการปลด ซี หก ได้นะครับก็จะช่วยเพิ่ม base เอ ที เค ให้ได้เหมือนกัน อีกทั้งนะครับยังมีความสามารถพิเศษที่ซานหัวเนี่ยไม่มีนั่นก็คือการรวบศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเข้ามาทำให้ Jinhsi เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้กับศัตรูเนี่ยได้ทั่วถึงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาจริงๆในตู้ rate up ของ Jinhsi เนี่ยตัวละคร สี่ ดาวที่เพิ่ม rate ในการได้รับเนี่ยก็จะมีทั้งซานหัวแล้วก็หยางหยางครับ นี่จึงเป็นโอกาสเหมาะเลยที่จะทำหนึ่งใน สอง ตัวละครนี้ให้เป็น ซี หก ได้ไม่ยาก ไปพร้อมๆกับการเปิดหา Jinhsi ซึ่งไม่ว่าจะเลือก sub ดี พี เอส ตัวไหนนะครับส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าสามารถหยิบมาใช้งานร่วมกันกับ Jinhsi เนี่ยได้ดีทั้งคู่ครับ ทีมต่อมาครับจะค่อนข้างแตกต่างจาก สอง ทีมก่อนหน้าเล็กน้อย ตรงที่ สอง ทีมก่อนหน้านั้นจะเน้นทำให้ Basic Attack กับ Resonance Skill ของ Jinhsi เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าทีมนี้เนี่ยจะเน้นทำให้ Resonance Liberation รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ตัว Sub ดี พี เอส เนี่ยจะเลือก pick หนึ่งใน สอง ตัวละครนี้ครับ นั่นก็คือหยินหลิน หรือไม่ก็เจียนซินนั่นเอง สอง ตัวละครนี้มีความสามารถในการเพิ่ม Resonance Liberation ให้กับ Jinhsi ทั้งคู่ครับ แต่ลักษณะการใช้งานก็จะแตกต่างกัน อย่างหยินหลินเนี่ยจะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง อีกทั้งนะครับในขณะที่เปลี่ยนกลับไปเป็น Jinhsi เองเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ on field อยู่ก็ตามที ในขณะที่เจียนซินนั้นก็จะมีความสามารถโดดเด่นในการทำให้ Jinhsi นั้นสามารถยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะมีความสามารถในการสร้างโล่ไปพร้อมๆกับการฟื้นฟูพลังชีวิต ในขณะที่โล่เนี่ยยังครอบตัว Jinhsi อยู่ ส่วนทีมสุดท้ายนะครับตัว Sub ดี พี เอส เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นก็คือ Rover ธาตุแสงนั่นเอง ซึ่งหากเรานะครับมีโอกาสในการที่จะทำให้ Rover ธาตุแสงนั้นขึ้น ซี หก ได้ ก็จะมีความสามารถในการซับ Jinhsi เนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตในขณะที่ทำการสร้างความเสียหาย แล้วก็ยังทำการลดพลังป้องกันนะครับธาตุ Spectro ของศัตรูลงทำให้ Jinhsi เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายด้วยธาตุ Spectro กับศัตรูเหล่านั้นได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วน support ที่หยิบเป็นเวอรีนามาเนี่ยนอกจากจะมีความสามารถในการเพิ่ม base เอ ที เค แล้ว ก็ยังทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มเติมจาก Spectro Damage เพิ่มได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยทำให้ทีมนี้นะครับดูเป็น Mono Spectro ที่ค่อนข้างลงตัวพอสมควรเลยทีเดียวเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการ Pre-build Jinhsi ครับ แน่นอนครับว่าในส่วนของรายละเอียดสกิล การอัพ Resonance Chain การอัพขั้นสกิลต่างๆ รวมไปถึงรายละเอียดอาวุธแบบแปลไทยเนี่ย เดี๋ยวเราจะแยกไปทำอีกคลิปวิดีโอหนึ่ง สุดท้ายเลยหากผมนะครับสามารถเปิด Jinhsi รวมไปถึงอาวุธเฉพาะได้เนี่ย หากเล่นจนชำนาญแล้ว ก็จะทำคลิป Full Guide กับ Full Review แยกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้หากใครมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ